สวัสดีครับ พบกับช่องเล็กๆช่องน้าโค้กไอ้บรรลัยนะครับ ดูนะครับ ดูไอ้หงก็ใส่แท็กนะครับ บรรลัยแน่นอนครับ ไม่ต้องกลัวครับ ไอ้อ้นขับใช่ไหมคันนี้ ไอ้อ้นเลยโค้กวะ
หมดคำบรรยาย
เออไอ้ไอ้หงนี่มันใส่แท็กเก่งนะผมไม่ได้เลยผมแท็กใส่แท็กไม่ได้เลยใช่ไหม กูรื้อพังหมดอ่ะกูรื้อพังหมดอ่ะเราเราอะไรวะ เรามันใจร้อนอ่ะ เรามันใจร้อนอ่ะ เออ เรามันใจร้อนอ่ะ ดูดิมันใช้ใช้เวลากี่นาทีดูดิมันจะใช้เวลากี่นาที สบาย สบายกูบอกแล้วให้ซื้อแท็กใหม่ให้กู มึงก็ไม่เชื่อกู อ้าวทำหน้ามึนอีก เรื่องบรรลัยไว้ใจน้าโค้กได้เลย เกือบแล้วเกือบแล้ว เดินหน้ามา โอ้โหแล้วปีนี้จะเข้าไหมเนี่ย ยันข้างล่างหน่อยได้วะ อืมวิธีการทำดินก็เป็นงี้นะครับ นี่แท็กรอเปลี่ยนนะครับแท็กรอเปลี่ยน สั่งมาแล้วล่ะยังไม่มีเวลางานเยอะอยู่ งานยังเยอะอยู่ งานยังเยอะอยู่ หลุดทุกวันหลุดทุกวันจริงๆเลย เก่งจริงๆตัวแค่นี้ตัวแค่นี้ เอาไว้ไอ้ชิบหายรถมารอแล้ว เออปิดไปเดินเดิน เออคอมแล้วคอมแล้ว เกือบได้แล้วเกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว เกือบได้แล้วเกือบได้แล้ว ได้แล้ว มันเข้าแล้วนะมันเข้าข้างล่างแล้วนะ โอเคแค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวกูช่วยมันใส่ก่อน